ซุ่นเต๋อเป็นเมืองเล็กๆทางตอนใต้ของจีน เป็นแหล่งผลิตและจำหน่ายสินค้าที่สำคัญอีกแห่งในภูมิภาคนี้ เมืองซุ่นเต๋อมีความเพียบพร้อมในองค์ประกอบหลายอย่าง ทำให้ปัจจุบันมีชาวฮ่องกงจำนวนมากอพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ จนอาจกล่าวได้ว่า ซุ่นเต๋อเป็นแหล่งอาศัยแห่งใหม่ของชาวฮ่องกงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน พวกเรามาถึงซุ่นเต๋อช้ากว่าเวลาที่นัดไว้กับภัตตาคารกว่าหนึ่งชั่วโมง ทำให้ไม่มีเวลาเดินสำรวจเก็บบันทึกภาพบรรยากาศของเมืองมากนัก อาหารค่ำในวันนี้จัดขึ้นที่ภัตตาคารอาหยีแลงทอง ซึ่งเป็นภัตตาคารที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในเมือง รายการอาหารขึ้นชื่อของที่นี่จะเป็นอาหารพื้นเมืองแบบดั้งเดิมของซุ่นเต๋อ ซึ่งบางอย่างจะเป็นเคล็ดลับที่สามารถทำได้ก็เฉพาะในเมืองซุ่นเต๋อนี้เท่านั้น หลังจากนั่งพูดคุยกับผู้จัดการร้านอยู่เพียงครู่เดียว อาหารชุดแรกก็ถูกนำออกมาตั้งบนโต๊ะ มันเป็นซุปร้อนที่มีให้เลือกสามชนิด แต่ละชนิดจะเป็นการนำเนื้อสัตว์มาตุ๋นรวมกับเครื่องยาจีน ซึ่งให้คุณประโยชน์ต่อร่างกายแตกต่างกันไป ชาวจีนถือว่าอาหารที่ดีนอกจากจะมีรสเลิศแล้ว ยังต้องมีคุณค่าเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคอีกด้วย หลังจากนั้นอาหารอีกหลายชนิดก็ถูกทยอยขึ้นมาตั้งจนเต็มโต๊ะ แม้ส่วนใหญ่จะมีหน้าตาคล้ายคลึงกับอาหารจีนที่พบเห็นได้ทั่วไป แต่ทางผู้จัดการร้านก็ได้อธิบายให้เห็นถึงความแตกต่างในความเป็นอาหารซุ่นเต๋อ ซึ่งมีที่มาและขั้นตอนการปรุงที่น่าสนใจ อาหารจานนี้เรียกว่าออเดิร์ฟนำโชค เป็นอาหารขึ้นชื่อที่จะหาทานได้เฉพาะในเมืองนี้เท่านั้น ในจานประกอบด้วยไก่นึ่ง เป็ดย่าง และไก่ป่าม้วน ซึ่งเป็นการนำเนื้อหมูผสมกับแป้งมาม้วนเป็นชิ้น เคล็ดลับสำคัญอยู่ที่การม้วนเนื้อหมู ที่ต้องใช้ผู้ผ่านการฝึกฝนมาแล้วอย่างดี จึงจะสามารถทำได้สวยงาม และมีรสชาติกลมกล่อมเช่นนี้ อาหารอีกชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงของที่นี่คือก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ของซุ่นเต๋อ ซึ่งทางผู้จัดการร้านบอกว่าเป็นสูตรลับของตระกูลเฉิน ก๋วยเตี๋ยวชนิดนี้นอกจากจะทำบริโภคกันในเมืองแล้ว ยังมีบางส่วนถูกส่งออกไปจำหน่ายยังเกาะฮ่องกงอีกด้วย
วิธีการทำนะฮะต้องใช้อย่างนี้ผมทำให้ดูอ่า อ่าอย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ ใส่ซีอิ๊วแล้วครับ ซีอิ๊วหน่อยหนึ่งแล้วก็ต้นหอม อันนี้คือต้นหอมนะฮะ พริกน้ำพริกอีกนิดหนึ่งผสมกันแล้วก็คลุกนะครับคลุกอ่าแล้วก็ ทานได้เลยครับอร่อยนะครับรสชาติให้ให้ดูนะครับ
ทานให้ดูเลย
เลยกล้าทาย
เป็นไง
โอ้โห ติดใจรสชาติอร่อยอร่อยมากเลยครับ
ปลาเป็นเนื้อสัตว์ที่ชาวเมืองซุ่นเต๋อนิยมบริโภค ชาวซุ่นเต๋อสามารถใช้ปลาหนึ่งตัวปรุงเป็นอาหารได้หลายชนิด แค่เฉพาะส่วนหัวของปลาก็สามารถปรุงเป็นอาหารได้ถึงสี่จาน
呢度就係依度，
อ่า จานนี้นะครับจานนี้คือมาส่วนนี้ ส่วนนี้นะครับส่วนนี้นะครับ
依度呢依度依度依度位置，
อ่าตรงที่
依度就係依個位置。
แก้ม ส่วนจานนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ
嗯嗯，
ส่วนนี้ของปลาของหัวปลานะครับ
誒等湯就依度。
แล้วก็ ที่เอาไว้นำไปทำแกงจืดตุ๋นซุปนะครับก็อยู่ในหลังหัวนะ หัวปลา แล้วก็ยังมีต้นคอนะครับ
嗯，
เอ๊ะเอ๊ะเรื่องอะไรเก่ง
嗰度煲湯煲湯
ปอทองอ่าเอาไป
煲嚟湯。
ทำแกงจืด ทำแกงจืดนะครับก็เป็นต้นคอช่วงหัวปลานะครับสี่ส่วน คือปลาหัวปลา หัวหนึ่งแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับมาทำเป็นอาหาร สี่สามารถทำได้สี่อย่าง
หลังอาหารค่ำพวกเราใช้เวลาที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยระหว่างรอรถมารับกลับโรงแรม เดินสำรวจไปรอบๆบริเวณที่ภัตตาคารตั้งอยู่ เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับการทำงานในวันพรุ่งนี้
ซึ่งกำแพงแห่งนี้เขียนอยู่หนังสือตัวภาษาจีนว่า นาหนานหนูอามีโถโฝภาษาไทยอานาโมตัสสะซึ่งแห่งนี้นะครับเป็นวัดชื่อว่าเป่าหลินเซื่อวัดเป่าหลินนะครับ วัดที่เก่าแก่ที่สุด
วันนี้พวกเรามีเวลาอีกครึ่งวัน
ใน เมือง
ที่จะทำความรู้จักกับเมืองซุ่นเต๋อให้มากขึ้น
ตำบล อ่า
บิลลี่จึงแนะนำให้ไปที่วัดเป่าหลินซื่อ
ตำบลสุนเต๋อนะครับ
เพราะวัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดของเมือง วัดเป่าหลินซื่อจะแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน คือด้านล่างจัดเป็นสวนหย่อมตกแต่งด้วยต้นไม้ก้อนหินรูปปั้นต่างๆและที่ขาดไม่ได้คือสระน้ำซึ่งจะพบเห็นได้ทั่วไปในสถาปัตยกรรมแบบจีน ภายในสระได้เลี้ยงปลาไว้จำนวนมาก มีโต๊ะจำหน่ายอาหารปลาตั้งอยู่ใกล้ๆสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้บริจาคเงินเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นอาหารสำหรับปลา ตรงบริเวณลานด้านหน้าบันไดทางขึ้นสู่ตัววิหารของวัด จะมีกระถางธูปยักษ์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สร้างขึ้นหลังจากวัดแห่งนี้ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้ว ในสมัยราชวงศ์ถัง มีความสูง ห้า เมตร กว้าง สามจุดห้า เมตร เป็นกระถางธูปแบบโบราณที่เรียกว่าติ่น ซึ่งใช้ได้เฉพาะฮ่องเต้และขุนนางชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น
เส้นทางนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเส้นทางมังกร นะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้คือเป็นมังกรมีเก้าตัว ซึ่ง คนจีนเขาว่ามังกรเก้าตัว เป็น เลขที่ ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็สถานที่ของฮ่องเต้นะครับเขาจะมีมังกรเก้าตัวนะครับ นับจากตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไป แล้วก็ประตูข้างหน้านะครับเขาเรียกว่าเป็นประตูสู่สวรรค์ ชื่อตัวภาษาจีนนะครับไท่ผิงเซินจิน ซึ่งเข้าไปว่าเป็นเมืองแห่ง สันติภาพนะครับ
เมื่อผ่านประตูสู่สวรรค์เข้าไป จะพบลานหินโล่งกว้าง ที่บิลลี่บอกว่าบริเวณนี้เป็นจุดศูนย์กลางของวัด มีเสาหลักของวัดตั้งอยู่ด้านซ้ายขวาฝั่งละต้น แต่ละต้นเป็นหินแกะสลักเป็นรูปมังกรเก้าตัว และมีสิงโตอยู่ด้านบนสุดของหัวเสา สูงขึ้นไปจากลานหินตามแนวบันได ถูกสร้างเป็นน้ำตกที่มีประวัติอันยาวนานควบคู่มากับการสร้างวัด
ที่เขาสร้างวัดสมัยที่เขาสร้างวัดแห่งนี้นะเขาระเบิดเลยนะคือระเบิดครั้งหนึ่ง คือโดยไม่ทราบว่าเกิดสาเหตุอะไร พอระเบิดในบางหินมันกระเด็นออกมาแล้วก็น้ำมันไหลออกมาเลยตามธรรมชาติคนจีนเขาบอกว่าสุยโลสือชู สุยโลสูซือก็คือว่าเอากระดาษนี้มันสามารถมาห่อไฟได้นะคือว่าทำความดีหรือความชั่วอะไรมันต้องเห็นผลนะสุดท้ายมันต้องเห็นผล นะครับ ก็มี
วัดเป่าหลินซื่อถูกสร้างลดหลั่นไปตามแนวระดับของภูเขา โดยแบ่งเป็นสามชั้น ซึ่งแต่ละชั้นจะสร้างเป็นอาคารสำหรับให้พระสงฆ์ใช้ปฏิบัติธรรม บางหลังก็ใช้เป็นที่เก็บรักษาพระพุทธรูปและเทวรูปองค์ต่างๆ ที่มีความสำคัญในคติการนับถือของชาวจีน เช่นพระสังกระจาย กุยถัง เทพผู้ปกป้องเจ้าแม่กวนอิม หรือซื่อต้าเทียนหวัง เทพแห่งยุคทั้งสี่
นี่เราก็มาถึงสูงสุด
ระหว่างทางขึ้นสู่ชั้นสูงสุดของวัด
กำแพง
พวกเราสะดุดตากับรูปแกะสลักมังกรขนาดใหญ่บนผนังกำแพง
เก้าตัว
เมื่อสอบถามกับทางวัดได้ความว่า สมัยก่อนซุ่นเต๋อเป็นเมืองที่เจริญมาก จึงสร้างมังกรให้เป็นเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกป้องคุ้มครองเมือง กำแพงนี้แกะสลักมาจากหินแกรนิตเขียว หกสิบสี่ ชิ้น ต่อเป็นรูปมังกร เก้า ตัว บิลลี่ยังให้ข้อสังเกตอีกว่า ปกติรูปมังกรที่พบเห็นทั่วไปในจีนจะมีสี่เล็บ หากพบว่ามีห้าเล็บ แสดงว่ามังกรตัวนั้นเป็นสัญลักษณ์ของฮ่องเต้
เขาบอกว่าเป็นพระปัจจุบัน
ภายในวิหารชั้นบนสุดของวัด เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสามองค์ในปางสมาธิ ซึ่งแต่ละองค์จะมีสิ่งของวางอยู่บนตักแตกต่างกัน อันมีความหมายคือ องค์ซ้ายเป็นดอกบัวหมายถึงอดีต องค์กลางมีบาทหมายถึงปัจจุบัน ส่วนองค์ขวาสุดเป็นเจดีย์มีความหมายถึงอนาคต ในแต่ละวันจะมีพุทธศาสนิกชนชาวจีนและชาวต่างชาติ เดินทางมานมัสการพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้อาจเป็นเพราะวัดเป่าหลินซื่อ นอกจากจะมีอายุเก่าแก่นับพันปีแล้ว ยังเป็นวัดในพระพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลกวางตุ้งอีกด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่สร้างชื่อให้กับวัด เป็นจุดสนใจที่ผู้คนทั่วประเทศต้องการเดินทางมาชม คือห้อง ห้าร้อย อรหันต์ อาคารหลังนี้สร้างออกเป็นปีกสองข้าง แต่ละข้างจะมีรูปหล่อของพระอรหันต์ สองร้อยห้าสิบ องค์ ถือเป็นจำนวนพระอรหันต์ที่มากที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศจีน
เริ่มเลยครับ
พวกเราอยู่ที่วัดเป่าหลินซื่อมากว่าชั่วโมง และขณะนี้ก็ใกล้เวลาอาหารกลางวันแล้ว บิลลี่จึงเสนอว่าพวกเราน่าจะลองอยู่ชิมอาหารเจของวัด ที่ถือว่ามีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในมณฑลกวางตุ้งดูสักครั้งห้องอาหารเจของวัดเป่าหลินซื่อ สร้างเป็นอาคารหลังใหญ่สามชั้น ด้านหน้าประตูทางเข้าจะมีภาพอาหารและราคาติดอยู่ให้เห็นชัดเจน
ไส้หมู
คณะของเราถูกเชิญไปยังห้องชั้นบนที่จัดไว้รับรองแขกพิเศษและผู้ที่เดินทางมาเป็นหมู่คณะโดยเฉพาะ อาหารที่ถูกจัดมาต้อนรับพวกเราเป็นอาหารเจที่มีส่วนประกอบสำคัญเป็นพวกแป้งและผักตกแต่งหน้าตาให้ดูคล้ายเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆ แต่เทคนิคสำคัญอยู่ที่การปรุงแต่งกลิ่น รส และเนื้อแป้งที่ทำได้คล้ายกับเนื้อสัตว์จริงๆ
ก็มีแป้งกุ้งที่ทำจากแป้งนะครับ ฮะแล้วก็มีผักมีพริกชี้ฟ้าเดี๋ยวอันนี้คือพริกชี้ฟ้านะครับ มีแปะกล้วยอ่าอันนี้แปะกล้วย
จานต่อไป
ฮะอันนี้คือห่านย่างนะครับซึ่งทำจากแป้งเหมือนกัน นะครับ อันนี้คือไก่ทอด ไก่ทอดก็ใช้ทำจากแป้งอ่าซึ่งเป็นเจนะครับ ต่อไปคือแบบหมูแฮมหมูแฮมนี่ก็แป้งนะเอาแป้งไปทอด ฮะทำใส่สีนะครับเป็นหน้าหมูแฮมอันนี้จะเป็นหมูแดงนะครับหมูแดงก็ใช้แป้งขาวเสร็จแล้วใส่สีเอาไปทอดอันนี้ก็เป็นไส้หมู โอ้ไส้หมูนี่น่ารักนะครับน่ากินด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหอย เป็นหอยแข็งนะครับผัดด้วยพริกพริกชี้ฟ้าเอาไว้พริกชี้ฟ้าพริกชี้ฟ้าผมดูแล้วหอมนะครับกลิ่นหอมมากเลยครับ อันนี้คือไก่ไข่ครับไข่ ไข่ตุ๋นไข่นึ่ง ไข่นึ่งไข่นึ่งเนื้อหมู เนื้อหมูแต่ทำเป็นแป้งนะครับล้วนให้เป็นแป้ง แต่ดูได้ก็อร่อยนะ มาไม่แพ้ของแท้เลยครับ
มีข้อสังเกตอยู่ว่า
เป็นพริก
อาหารเจของที่นี่มีไข่เป็นส่วนประกอบอยู่ด้วย
เป็นพริก
ซึ่งบิลลี่ได้อธิบายว่า ชาวซุ่นเต๋อถือว่านอกจากพืชผักที่มีกลิ่นฉุนรุนแรงบางชนิดแล้ว สิ่งใดก็ตามที่ไม่มีเลือดถือว่าเป็นอาหารเจทั้งสิ้น แม้สิ่งนั้นจะเป็นผลิตผลจากสัตว์ก็ตาม
กรอบเลยครับ อร่อยมากอร่อยมาก
ขณะรับประทานอาหารทางวัดได้แนะนำให้พวกเรารู้จักกับเจ๊เกียว ซึ่งเป็นแม่ครัวใหญ่ เจ๊เกียวบอกว่าสูตรอาหารเหล่านี้ไม่ได้เรียนมาจากที่ไหนเป็นพิเศษ แต่ใช้วิธีจดจำจากประสบการณ์ในการทำอาหารมาหลายปี พวกเราพยายามถามถึงเคล็ดลับในการทำอาหารของเจ๊เกียว แต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไรมากนัก นอกจากรอยยิ้มจากวัดเป่าหลินซื่อ คณะของเรากำลังมุ่งหน้าสู่เมืองเซินเจิ้น บนทางด่วนสายพิเศษ กวางเจาเซินเจิ้น ที่บิลลี่บอกว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดและแพงที่สุดในประเทศจีน ตามเส้นทางสายนี้เราจะต้องผ่านสะพานอูเหมิน สะพานที่สร้างข้ามทะเลจีนใต้ ระยะทาง สี่พันห้าร้อยแปดสิบแปด เมตร ซึ่งถือว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศจีนอีกราวหนึ่งชั่วโมง พวกเราจะถึงด่านเซินเจิ้น ซึ่งที่นั่นจะมีการตรวจเอกสารสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าออก โดยคนจีนจะต้องมีหนังสือยินยอมที่ออกโดยรัฐบาล และชาวต่างชาติจะต้องแสดงหนังสือเดินทาง การตรวจเข้มเช่นนี้ บิลลี่บอกว่าจะมีเพียงสองเมืองเท่านั้น คือเซินเจิ้นและจูไห่ เพราะเมืองทั้งสองเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีพื้นที่ติดชายแดน ซึ่งทางรัฐบาลจีนให้ความสำคัญ